ก็สามครั้งน้อยไป <laughs> เดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งนะครับโอเคครับผมต่อไปนะครับ G-Folk Woodball Game นะครับชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท คนที่ห้า พี่เกานะครับเนาะ
กับพี่เกาครับผม
อ่าพี่เกาครับเดี๋ยวเรามาดูฝี
มือใหม่ครับมือใหม่
ฝีไม้ลายมือของพี่เกานะฮะสามครั้ง หนึ่งลูก สิบสองสนามครั้งที่หนึ่ง โอเค ต่อไปครั้งที่สองครับ เอาละครั้งที่สาม โอเคครับโอ้โหด่านที่หนึ่งผ่าน ต่อไปครับสนามสอง ครั้งที่หนึ่ง โอเค โอ้โหวางได้สวยมากครับ น้ำหนัก เยี่ยมต่อไปครั้งที่สองครับ โอ้โห ครั้งที่สามครับ โอ้โหสองสนามครับวันนี้ แหมรู้สึกว่ารางวัลของเราจะมีแววนะฮะส
สนามสนาม
สนามที่สามครับ
ไม่มีใครผ่านเลยครู
สนามนี้ สี่สาวน้อยยังไม่มีใครผ่านนะฮะ เอาละหนึ่ง เป็นรูปตัว L นะฮะลูกนี้ต้องอยู่ที่การวางนะครับโอ้โห ท้าทายแบบนี้นะมันต้องใช้ฝีมือกันหน่อย
เอาไปเลย
G-Folk Woodball Game นะเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆเกมที่ G-Folk กำลังจะมี มาให้สมาชิกได้ทดสอบฝีมือกันโอ้โหน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก เอ้ยเอาแล้วครับลูกนี้ โอ้โหเอาแล้วได้ลุ้นแล้วครับ
ใช้มือซ้ายได้ไหม
ได้หมดครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห
ไม่แค่ผ่านวะ
น้ำหนักมันเกินไปนิดเดียวนะโอ้ยโอ้เป็นไงพลาดตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อพลาดอ่าลูกที่สองครับลูกวางเลยไปนิดนึง
น้ำหนักแรงไปนิดนึงนะครับโอ้โหเกือบสวยเลย
ครับผมครับครับ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าครับ
โอเคครับผมอ่า นี่ครับความสนุกความเร้าใจมันอยู่ตรงนี้ครับได้ง่ายๆมันไม่สนุกครับมันต้องมีความท้าทายกันหน่อยตอนนี้ครับเรามาดูคนที่หกกันนะฮะ ใครก่อน
โอ้อ่ะแต่เจ้า